อัปเดตเงินดิจิทัลอีก สิบ วันรู้เรื่องได้เงินสดหรือเป็นวงเงินบัตรคนจน วันนี้มีรายละเอียดมาฝากทุกคนนะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันวันนี้วันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และหลายๆคนก็ติดตามรอคอยนะคะในเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะ โดยเฉพาะในกลุ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีข่าวออกมานะว่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินในส่วนนี้ แล้วก็ได้รับเป็นเงินสดด้วยและเมื่อวานนี้ค่ะ สี่ กันยายน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการกล่าวถึงภาพประชุมสสเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้บอกไว้ว่าเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ เดินหน้าได้ตามเป้าหมาย ส่วนในเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นสามารถชี้แจงให้ความมั่นใจแก่ฝ่ายค้านได้ ซึ่งได้แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทต่ออย่างแน่นอน แต่ว่ารูปแบบของโครงการนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ตราบใดที่ยังไม่มีการแถลงนโยบาย แม้ว่าจะพอรับทราบโครงสร้างใหม่มาบ้างแล้ว แต่ยังไม่สามารถพูดได้อย่างชัดเจนนะคะ ต้องรอให้กระบวนการครบถ้วนก่อน ซึ่งคาดว่าประมาณ สิบ วันน่าจะรู้เรื่องนี้ราวๆวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนะคะ จะมีการแถลงนโยบายค่ะ ซึ่งหากเป็นไปตามกรอบเวลาจะทราบเราก็จะได้ทราบว่าโครงสร้างของโครงการปรับเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง อย่างไรก็ตามนะคะ เงินที่ได้เตรียมไว้ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นงบกลางปี หกเจ็ด และงบปี หกแปด ที่กำลังพิจารณาอยู่จะนำไปใช้ในโครงการนี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เติมเงินให้กับประชาชนได้อย่างแน่นอนในส่วนของกลุ่มเปราะบางสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็รอติดตามว่าจะได้รับเป็นเงินสด หรือว่าเป็นวงเงินในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในส่วนของประชาชนที่ได้ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ โครงการนี้ยังมีต่อค่ะ ก็จะต้องติดตามกันนะคะ ใครที่เป็นกลุ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนตอนนี้เขาก็ได้บอกไว้ว่าไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะคะ เนื่องจากทางภาครัฐมีฐานข้อมูลของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว ใครลงทะเบียนไปแล้วนะคะ เมื่อได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้ว ก็จะถูกคัดออกนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เป็นสิทธิซ้ำซ้อนค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ อยากจะลงทะเบียนตอนนี้นะคะ เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะ ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟน ยังไปลงทะเบียนกันได้ที่แอปพลิเคชันทางรัฐเลยค่ะ เราก็รอติดตามข่าวกันนะคะ อีกประมาณ สิบ วันนะคะเราก็น่าจะได้ทราบข่าวสารใหม่ๆกันนะคะทุกคน ใครติดตามเรื่องนี้นะคะ ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดติดตามกันไว้ไม่พลาดข่าวสารแน่นอน สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ